หนุ่มมาดเท่ยืดอกรับไม่โสดแล้วแฟนคนนี้ระดับนางเอกคบนานกว่า4ปี ต้องบอกเลยว่าภาพสวมแหวนนิ้วนางข้างซ้ายที่นักร้องหนุ่มแบงค์ปรีติบารมีอนันต์หรือแบงค์แคลช โพสต์ผ่านไอจีเป็นประเด็นข่าวสะเทือนบันเทิงไม่น้อยพร้อมแคปชั่นระบุว่า แหวนวงหนึ่งที่ผมทำไว้เผื่อจะใส่ให้ใครสักคอนอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบงค์พริตตี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบงค์ปรีติเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพียงความทรงจำท่ามกลางแฟนๆแห่ร่วมแสดงความยินล้นหลามก่อนที่เจ้าตัวจะเฉลยในเวลาต่อมาว่าไม่ได้ประกาศแต่งงาน แต่เป็นเพียงการโปรโมทผลงานเพลงใหม่เท่านั้นเองจ้า แต่คอมเมนต์ของนานาไรบีน่าที่บอกว่า follow อยู่คนเดียวเลยนะ ทำชาวเน็ตแห่ขุดแห่ส่องจนสืบไปเจอว่าสาวสวยที่หนุ่มแบงค์ follow อยู่นั้นเธอคือกุ๊กกิ๊กมรกตพูลผล ดีกรีนางเอกที่เคยเล่นละครเรื่องคู่ซีผีมือปราบ ล่าสุดหนุ่มแบงค์ก็ได้ออกมาชี้แจงว่าเรื่องแฟนก็ไปตามคนนั้นแหละครับ ที่นานาเขาบอกนานารู้โลกรู้ครับหัวเราะก็4 ปีแล้วแฟนเพลงหลายคนก็ทราบกันดี แต่บางคนไม่ทราบก็ประมาณนั้นครบรอบ4 ปีเดือนสิงหาคมพอดีไม่มีอะไรซับซ้อนใช้ชีวิตทั่วไป ไม่เปิดไม่ปิดใช้ชีวิตธรรมชาติเห็นก็เห็นไม่เห็นก็ไม่ได้เป่าประกาศอะไรเพียงแต่รู้สึกว่า4 ปีแล้วต้องให้เกียรติเขาครบรอบ4 ปีพอดีแค่นั้นเองมีแฟนได้เนอะมีแฟนได้ใช่ไหมทุกคนต้องมีแฟน ยิ้มส่วนแฟนคลับก็ยังเป็นที่รักของพี่แบงค์เหมือนเดิม